ครับวันนี้ก็มีอัปเดตนะครับ iPadOS Security Response สิบหกจุดสี่ วงเล็บ A นะครับ ตอนนี้ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ยี่สิบจุดห้า เมกะไบต์นะครับ ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นก็แนะนำให้ทุกคนทำการอัปเดตนะครับ เพื่อที่จะใช้งานอย่างปลอดภัยสำหรับ iPad ของเรานะครับ iPadOS สิบหกจุดสี่ วงเล็บ A นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งนะครับ เป็นไฟล์ขนาดเล็กใช้เวลาไม่นานนะครับ เข้าไปที่อัปเดตแล้วก็เช็คอัปเดตนะครับ แป๊บเดียวนะครับนะครับ เมื่อกดก็จะขึ้นว่าส่งคำขอการตอบสนองความปลอดภัยแล้วก็เตรียมการตอบสนองความปลอดภัยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตความปลอดภัยนี้ได้ตามลิงก์ในหน้าอัปเดตนะครับ